ฟินซี่โฮมสเตย์ ฟินซี่ไม่ฟินได้ไง ดูดิ แบบนี้มันต้องฟินอยู่แล้ว ด้านหน้าเรานั่นคือ สวนส้มนะครับคือสวนส้ม ตรงนี้คือบ้านผาปู่จอมตำบลกืดช้างอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ตรงนี้เป็นโฮมสเตย์ซะส่วนใหญ่เลยนะครับ ใกล้ๆกัน ผมจะเอาแผนที่แปะไว้ท้ายคลิปนะครับ พอดีมันใกล้จะมืดแล้วผมต้องรีบทำแล้วก็พรุ่งนี้เช้าผมก็ต้องกลับแต่เช้า เพื่อจะต้องไปทำงานนะครับผมเลิกงานแล้วผมเข้ามานะครับเลิกงาน5 โมงแล้วก็ รีบขับรถเข้ามาจากตัวอำเภอแม่แตงอยู่ที่เกือบเกือบชั่วโมงนะครับจากตัวอำเภอแม่แตงนะครับ กี่หลังเนี่ย ห้องพักช่วงนี้นะครับช่วงหนาวช่วงฤดูหนาวช่วง high season นี่วันคืนละ 2,490 บาท หมูกระทะชุดละ450 บาทนะครับ อากาศเย็นนะครับช่วงนี้หนาวเลยใช้คำว่าหนาวดีกว่า ผมเอาแผนที่แปะไว้ท้ายคลิปเมื่อกี้ผมเปิดดูที่หน้ากล้องมันมีแมลงติดอยู่กล้องมันก็เลยจะมัวๆหน่อยมั้งช่วงท้าย เจอเขาโฮมสเตย์นะครับปลายฟ้าโฮมสเตย์ นู่นปลายฟ้าโฮมสเตย์ หมื่นลี้ โฮมสเตย์ แล้วก็มีอะไรเจอเขาโฮมสเตย์ เยอะมาก บอกเลยว่าโซนเนี้ยเป็นที่พักเยอะมาก ที่เราเห็นเขียวๆด้านหน้านั่นคือ สวนกระหล่ำปีนะครับกระหล่ำหัว แล้วก็ ข้างหน้าซ้ายมือนี่เป็นสวนส้ม เห็นว่ามีกิจกรรมเก็บส้มได้นะครับ ดูทางค่อนข้างชันนะครับ ขึ้นมาตรงนี้ เป็นถนนเลนคู่นะครับ เป็นแอ่งกระทะนะครับเป็นแอ่งกระทะโซนนี้เข้ามาแถวนี้แล้วไปไหนต่อไม่ได้ครับเป็นทางตันนะครับเป็นทางเข้าสวนอย่างเดียวเลย ทำสวยนะครับ นู่นก็อีกโซนหนึ่งที่จอดรถ ผมเคยมาพักที่ปลายฟ้ามั้งครับตรงนู้น ก็ชันมากแล้วก็ อากาศหนาวมาก วันนี้มาคนละฝั่งเลย มุมนี้สวยนะมุมนี้สวยดิ สวนส้มนะครับ บอกก่อนนะครับตอนนี้มันเริ่มมืดแล้วนะครับผมก็เลยต้องรีบถ่าย เดี๋ยวพาไปดูห้องพักหน่อย จริงๆมันมีบันไดขึ้นตรงนู้นนะครับ ผมทำเวลาหน่อยกลัวมันจะมืด ผมขึ้นทางลัดดีกว่า อ้าวไม่ได้ ขึ้นทางลัดไม่ได้ <laughs> ต้องลงไปใหม่ ราคานี้พร้อมอาหารเช้านะครับ ไม่รู้ว่า ตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะครับเป็นเหมือนร้านกาแฟ มีอ่างทุกห้องไหมอ่างอาบน้ำนะครับ ไปดูก่อนไป อ๋อห้องนี้ไม่มีอ่างอาบน้ำนะครับ ห้องน้ำเป็นไง อ๋อห้องน้ำสะอาดสะอ้านดีนะครับ อ่างอยู่ข้างบน ขอดูห้องพักก่อน คืนละ 2,500 นะครับ 2,490 มีแอร์นะครับ ห้องกว้างมากนะครับห้องกว้างมาก มีอะไรให้บ้าง มีพัดลม มีไฟฟ้าให้ใช้มีกระติกน้ำร้อน ตรงนี้น่าจะเปิดเป็นหน้าต่าง เป็นมุ้งลวดเป็นมุ้งลวดเป็นตะข่ายนะครับเป็นตะข่ายตรงนี้สามารถเปิดรับลมได้ วิวเป็นไงสุดยอดดีครับ ให้ดูรอบๆโดยรอบ ข้างบนเป็นเนินเขานะครับมีแปลงดอกไม้ด้วย ผมไม่รู้ว่าตอนเช้าผมจะถ่ายให้ดูได้ไหมเพราะว่า ช่วงนี้อากาศหนาวเป็นฤดูหนาวนะครับ ท้องฟ้าจะเปิดสายนะครับ6 โมงนี่กลัวมันยังไม่สว่าง พอดีผมต้องรีบไปทำงานตอนเช้า บรรยากาศดีนะครับ แล้วก็อากาศหนาวแล้วนะครับตอนนี้อากาศเย็นแล้ว ก็ เยอะเลยสำหรับโฮมสเตย์โซนนี้นะครับ ที่นี่คือฟินซี่ ไม่ฟินได้ไง นี่ครับชื่อฟินซี่ โหก้อนหินสวยก้อนหินงามมาก อ๋อ ก็ เป็น อีกหนึ่งจุดหรือหนึ่งไฮไลท์ของการมาพักแถวนี้นะครับก็คืออ่างน้ำนะครับ คือเน้นว่าถ่ายรูป <laughs> อ่างน้ำไม่ได้มีไว้อาบน้ำนะครับมีไว้ถ่ายรูปนะครับ ก็น้ำไหลนะครับมีน้ำฝักบัวนะครับ ก็เดี๋ยวตอนกลางคืนเราจะ เปิดน้ำใส่ เพื่อที่จะลงมาอาบแล้วก็ถ่ายรูปนะครับ มุมนี้ถ่ายรูปสวยไหม ประมาณนี้ ก็ ตีฟองต้องไปซื้ออุปกรณ์ตีฟองอีกนะครับ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะซองละ100นะ เป็นน้ำยา เป็นน้ำยาเหมือนกับสบู่อะ ใส่แล้วตีฟองให้ฟองมันฟูๆเพื่อที่จะถ่ายรูปให้มันสวยๆนะครับ เดี๋ยวนะไฟอยู่ไหน หรือยังไม่ถึงเวลาเขายังไม่เปิดไฟให้ อ๋อ ผมขอลองเสียบไฟดูก่อน ว่าแล้วก็เสียบเลย มาแล้วนะครับ ไฟเริ่มระยิบระยับแล้วนะครับ นี่ครับ สร้างไว้เอ้ย นี่คือพอโอ้เข้าท่าดี หลังคาดี เป็นผ้าใบอย่างดีเลย มีไว้เพื่อ ถ่ายรูปเลยนะครับ ก็ เดี๋ยว เรา ผมสั่งหมูกระทะไว้ เดี๋ยวช่วงที่รอหมูกระทะอาจจะต้องขึ้นมาตีฟองน้ำตรงนี้ เพื่อที่จะถ่ายรูปนะครับ อยู่กลางหุบเขานะครับ บ้านผาปูจอม อำเภอแม่แตงนะครับบ้านตำบลกึดช้างนะครับกึดช้างกอไก่สระอึไม่ตีดอเด็ก กึดช้างโอ้ พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าแล้ว มุมนี้สวยดีนะ อ้อ อีกอย่างหนึ่ง <coughs> สำหรับการถ่ายรูปก็สามารถเอาผ้าม่านลงได้นะครับ เพื่อที่จะถ่ายรูปเพื่อที่จะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นส่วนตัวหน่อยให้มันเป็นส่วนตัวก็จะเอาผ้าม่านรอบๆนี้ลงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปขนของละ อยากจะบอกว่าแสงตอนเย็นหรือพระอาทิตย์ตก ที่นี่สวยมากนะครับ พอดี ลูกค้ายังมาไม่ครบ ตรงนี้ติดกันอยู่2เจ้านะครับ มืดแล้วนะครับ ปรับแสงของกล้องให้ เก็บแสงได้เยอะๆหน่อยเพื่อที่จะเก็บบรรยากาศให้ดูของจริง ชุดหมูกระทะนะครับเตาเริ่ม ตั้งไฟแล้วนะครับเตาหมูกระทะ ดูมุมนี้ดูมุมนี้ชอบจังเลยอ่ะสวยมาก สุดๆเลยตรงนี้ ใครชอบ แสงพระอาทิตย์หรือว่าพระอาทิตย์ตกดินนี่มามุมดูดิ สวยไหมสุดยอดเลย ชอบสุดๆเลยมุมนี้ ตอนเช้าเราจะมากิน อาหารเช้าที่นี่นะครับชุดอาหารเช้าจะมาที่นี่ แล้วก็ เท่าไหร่นะ6 โมงถึง7 โมงนะครับชุดอาหารเช้า แล้วก็ ขอเก็บภาพมุมนี้ไว้หน่อยสวยจังเลย ชอบมากตรงนี้นะครับชอบมากสวยสวย เห็นไหมมีอ่างทุกหลังนะครับมีอ่างแช่น้ำอ่างอาบน้ำให้ทุกหลังนะครับ มุมนี้สวยเหลือเกิน ชุดอาหารเช้ามีกาแฟเป็นกาแฟดริปนะครับเป็นขนมปังนะครับ แล้วก็ มีชุดไข่กระทะนะครับมีข้าวต้มนะครับ แล้วแต่เราจะสั่ง สะอาดสะอ้านมาก ชอบตรงความสะอาดหนึ่งอย่างเนาะสอง วิวตรงนี้ ประทับใจเลยสวย ก็ ถ้าใครจะมาพักก็จองที่เพจของเขานะครับแล้วก็ผมขอเบอร์โทรของร้านมาเมื่อกี้นี้098นะครับ098 908 1135นะครับ ฟินซี่โฮมสเตย์นะครับ เป็นชื่อของเขานะครับชื่อเจ้าของชื่อฟินชื่อซี่นะครับชื่อซี่ แล้วก็ เขาบอกว่าบรรยากาศที่เนี่ยมันฟิน ก็เลยตั้งชื่อว่าฟินซี่ ไม่ฟินได้ไง <laughs> สวยไหมดูดิ อันนี้ผมมองด้วยตาเปล่านี่บอกเลย สุดยอดเลยสวยมาก เดี๋ยวผมไปเก็บบรรยากาศส่วนอื่นให้ดู ชอบที่นี่ชอบมาก สะอาดสะอ้านดี เปิดดูเวลาเพิ่งจะ 6:30 น.ทำไมมันมืดขนาดนี้แต่ท้องฟ้ายังสวยอยู่เลยเห็นปะ 6:30 น.นะครับ ยังสวยมากเลย ก็เมื่อกี้หยิบชุด ดริปกาแฟเขาขอยืมเขามาถ่ายรูปก่อนนะครับมาเป็นพ็อปถ่ายรูปก่อน ได้ยินเสียงน้ำไหลข้างล่างข้างล่างมีสวนดอกไม้นะครับเป็นสวนดอกไม้ ด้านบนไม่มีนะครับมีด้านล่างนะครับสวนดอกไม้ ดูดิสวยไหม ไหนๆมาแล้วถ่ายเมนูอาหารให้ดูนิดนึง มียำทะเลนะครับ159ผัดกะเพราไก่นะครับ60 บาทกุ้งแช่น้ำปลาชุดเล็กนะครับ139ชุดใหญ่159นะครับ มี อันนี้อะไรชาเย็นมีนมสดมีเยอะเลยนะครับให้ดูราคาโดยประมาณนะครับ ปีกไก่ทอดน้ำปลา139 บาทนะครับโดยประมาณ ปลานึ่งลุยสวนนะครับชุดละ200ปลานึ่งมะนาวชุดละ200นะครับ อันนี้ให้ดูเป็นไกด์ไลน์ก่อนเนาะก่อนที่จะมาพัก ก็พยายามจะเก็บบรรยากาศให้เห็นของจริงนะครับ ว่าถ้าคุณมาพักคุณจะได้เห็นอะไรบ้าง เตรียมเสื้อกันหนาวมาเยอะๆนะครับ ช่วงนี้ มืดหมดแล้วแถวนู้นเห็นปะ ก็เขาทำไว้บนชั้น2หมดเลยนะครับสำหรับอ่างน้ำ สำหรับการถ่ายรูปนะครับ จะอยู่ชั้น2หมดเลย สวยนะครับถ่ายรูปออกมานี่บอกเลยว่าสวยบรรยากาศดีมากเลย อ๋อพอดีแม่ครัวบอกอยากให้เราถ่าย YouTube นะครับตอนนี้ถ่ายแล้วครับ โอเคเดี๋ยวดูจุดอื่นต่อ ดูสวยจริงๆเลย ประทับใจนะครับสำหรับที่นี่ เดินเข้ามาในห้องพักกลิ่นหอมเลยนะบอกเลยสะอาดสะอ้านมาก คุยกับเจ้าของบอกเราเน้นเรื่องความสะอาดเลย ร้านอาหารเครื่องดื่มปิดตอน 3 ทุ่มนะครับแล้วก็ไม่ให้เอาอาหารหรือ ไม่ให้เอาเครื่องดื่มจากข้างนอกเข้ามานะครับถ้าเอาข้างนอกเข้ามามีค่าเปิด5 บาท โอ้มืดแล้วเห็นไหมข้างนอก เนี่ยที่เขาบอกดาวบนดินอ่ะดูซะหน่อยดาวบนดิน กล้องที่ผมใช้อยู่เก็บแสงกลางคืนได้ไม่ดีนะครับแต่ถ้าเกิดมองด้วยตาเปล่านี่จะเละมันจะเป็นแสงไฟอะระยิบระยับ ขอบฟ้าเริ่มหมดแล้วนะครับ กลิ่นหอมมาแทนแล้วนะครับ ด้านในห้องกลิ่นหอมของ น้ำยาทำความสะอาด ด้านนอกกลิ่นหอมของหมูกระทะ ชุดนี้450ก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็เส้นทางใครเข้ามานี่ผมเอาแผนที่แปะไว้ท้ายคลิปนะครับ แนะนำให้เข้ามาตอน ก่อนมืดอ่ะก่อนมืดอ่ะถ้าช่วงฤดูหนาวมันจะมืดเร็วนะครับบอกไว้ก่อน ควรจะเข้ามาก่อนมืดนะครับเพราะว่า แถวนี้มันไม่มีไฟเส้นทางนะมันมืดมากเลยเส้นทาง ถ้ามากลางคืนนะ แล้วก็ สวยก็บอกว่าสวยถ้าไม่สวยก็บอกไม่สวย แล้วก็ที่นี่ เขาไม่ได้จ้างผมมาถ่ายนะแต่มันสวย ก็เลยต้องชมว่ามันสวยจริงๆบรรยากาศดีจริงๆ ขอบคุณ เฮียเล็กนะครับ ร้านทองโอเอะแม่โจ้นะครับ สำหรับทริปนี้นะครับ ของขวัญวันจดทะเบียน บรรยากาศดีมาก หนึ่งประทับใจ ห้องพักนะครับความสะอาดสะอ้านสองประทับใจวิวนะครับ ตอนนี้น้ำยังไม่ได้เปิดนะครับ เนี่ยดูสะอาดสะอ้านมาก ก็ มีอะไรอีก เทียนปลอมเหรอ จุดเป็นเทียนนะครับ เป็นแสงเทียน ดู ให้ดูหน่อย สำหรับถ่ายรูปนะครับ ประมาณนี้หรือจะเปิดด้านนอก ลองเปิดดูเป็นไร นี่เลย ถ่ายรูปมุมนี้เลย โอเคนะครับสำหรับที่นี่ ชอบ ตอนเช้า ไม่รู้ว่า จะสวยหรือเปล่าเดี๋ยวตอนเช้าเราเก็บบรรยากาศให้ดูอีกทีนึงคือบอกก่อนเลยว่าวันนี้ผมต้องกลับแต่เช้ามืด ผมเลิกงานแล้วผมขึ้นมาเลยนะครับ ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่ โอเคนะครับขอตัวกิน หมูกระทะก่อน ที่นี่มีเครื่องดื่มขายด้วยนะครับ หลังจากกินหมูกระทะอิ่มก็ขึ้นมาตีฟองนะครับ ตัวอย่างให้ดูเป็นตัวอย่าง บับเบิ้ลก็คือตัวที่ใส่ เข้าไปในน้ำที่ตีฟอง ถุงละ100นะครับ วันนี้ใส่ไป2ถุง <laughs> 2ห่อนะครับเพื่อ การถ่ายรูปโดยเฉพาะอ้าวนานๆมาทีนึงเต็มที่ไป ก็มีน้ำอุ่นนะครับมีน้ำอุ่นให้นะครับ ก็ ถ้าตรงนี้ยังไม่พอใจลงไปอาบห้องน้ำข้างล่างก็ได้นะครับ โอเคนะครับนี่คือตัวอย่าง ที่สำคัญเลยนะครับ เมื่อกี้เห็นตัวอย่าง พยายามมาถึงที่นี่ก่อนที่จะมืดนะครับเพราะว่า ทางเส้นนี้ ทางที่เข้ามาเส้นนี้ ค่อนข้างมืดเลยนะครับไม่มีไฟถนนนะครับ ถ้าเกิดคนไม่รู้ทางแล้วมากลางคืนนี่ มืดนะครับมืดนะครับ ค่อนข้างน่ากลัวนะครับสำหรับคนที่ไม่ชินเส้นทาง อยากให้มาถึงก่อนที่พักก่อนมืดนะครับ กล้องเก็บรายละเอียดไม่ได้เยอะนะครับแต่ตอนนี้แสงไฟนี่คือเต็มหมดเลยนะครับที่พักเยอะมาก โอเคเดี๋ยวผมจะลองเก็บ ภาพตอนเช้าให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้น้ำอาบได้นะครับน้ำอุ่นเลยนะครับสำหรับตรงนี้ โอเคนะครับเจอกันตอนเช้าครับ เช้านี้มีข้าวต้มให้กินนะครับ อันนี้เช้านะครับเช้ามืดเลย ผมเล่น น้ำส้มคั้นไปแก้วหนึ่งกับขนมปัง
มีข้าวต้มแบบบ้านแล้ว
เมื่อคืนผมถามว่าไฟที่เห็นอยู่ด้านนู้นคือไฟของที่ไหนระยิบระยับเยอะเลยเขาบอกเป็นของม่อนแจ่มแล้วก็ ด้านขวามือนี่เป็นของม่อนเงาะ ด้านขวามือนี่นะครับ เขาก็เปิดไฟกันทั้งคืนเลยเนี่ย รวมทั้งห้องผมด้วย ก็ เช้ามาก็มีพ่อหลวงประกาศเสียงตามสายของหมู่บ้านนะครับ
กำนัน
อ๋อกำนันไง
กำนันอยู่ในนี่ครับ
อ๋อ เป็นอีกหนึ่งที่นะครับแนะนำ ที่พักที่นี่ครับสะอาดสะอ้านมากจุดเด่นเลยนะครับ แล้วก็วิวสวยมาก โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับโอ้นี่ดอกไม้นี่ เจอกันคลิปหน้าครับผม ที่ท่องเที่ยว ช่องของผมมันก็จะสลับกันไปสลับกันมาเป็นที่ท่องเที่ยวตามแคมป์บ้าง ตาม โฮมสเตย์บ้างรีสอร์ทบ้างร้านคาเฟ่ร้านกาแฟนะครับ คือเน้นเที่ยวเอาง่ายๆมีทุกอย่าง เกี่ยวกับการท่องเที่ยว โดยเฉพาะภาคเหนือนี่เพราะว่าผมอยู่ทางเชียงใหม่นะครับก็คือตะเวนเที่ยวแถวเนี้ยที่อื่นก็ไปนะครับแล้วแต่โอกาส ก็ ถ้าชอบเที่ยวภาคเหนือนี่ไม่ผิดหวังครับ ใช้เส้นทางเชียงใหม่ ฝาง เชียงใหม่อำเภอฝางนะครับเส้นทางเชียงใหม่อำเภอฝาง เลยจากปากทางเขื่อนแม่งัดนะครับเลยตัวอำเภอเลยปากทางเขื่อนแม่งัดมาประมาณสัก2 กิโลถึง3 กิโลประมาณนะครับ เจอเนินแรก ให้มองทางซ้ายมือนะครับ ป้ายเยอะๆนี่เลยครับบ้านแม่ตะมานนี่นะครับเลี้ยวซ้ายเข้าเลย ปางช้างแม่ตะมานนี่นะครับเลี้ยวซ้ายเข้าไป เราเข้ามาจากปากทางใหญ่ถนนใหญ่ประมาณ9กิโลนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ ข้างหน้าคือหมู่บ้าน แม่ตะมานนะครับ เราเลี้ยวขวาตรงนี้ เราเลี้ยวขวานะครับบ้านผาปู่จอม
ทำถนนใหม่
สภาพถนนดีนะครับลาดยางให้ใหม่เลย ก็ขึ้นเนินเหมือนกันนะครับแต่ไม่สูง มีช่วงสูงๆอยู่ก่อนจะถึงหมู่บ้าน แถวๆนี้ก็ชันพอสมควรนะครับ แต่ว่าเครื่องรถเล็ก 1,200 มาได้สบายนะครับ
อืม สวย ก่อนเป็นป่าเขา อืม
1.3 เมตรเลี้ยวขวา
อ่า
สังเกตหอกระจายเสียงนะครับ มีป้ายบอกนะครับ ถ้าตรงไปเมื่อกี้นี้เราจะไปถ้าเราไม่เลี้ยวขวาตรงเนี้ยเราตรงขึ้นไปจะเป็น วาวด้าจะเป็นปลายฟ้าโฮมสเตย์จะเป็น ม่อนหมื่น
มันนี้
ม่อนหมื่นลี้นะครับ
เจอเขาโฮมสเตย์
เจอเขาโฮมสเตย์นะครับอยู่โซนเดียวกันหมดเลยนะครับถ้าเกิดเราไม่เลี้ยวเข้ามาตรงนี้นะครับ
800 เมตร
ซ้ายขวามือนี่เป็นดงกระหล่ำทั้งหมดเลยนะครับ
เป็นกระหล่ำดอกไอ้กระหล่ำหัวนะครับเขาเรียกกระหล่ำหัว ซ้ายมือเป็นสวนส้มนะครับเป็นไร่ส้ม
ตรงไหน โฮมสเตย์ดอย
ก็ถนนเลนคู่นะครับ ตรงนี้ค่อนข้างชันนะครับ ผมเป็นรถเกียร์ธรรมดาผมจอดเพื่อเปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์ต่ำสุดนะครับเป็นเกียร์หนึ่ง